ความเหมือนกันระหว่างแคทนิส เอเวอร์ดีนและลูซี่เกรย์ แบรดใน The Hunger Game สองตัวละครหลักนะครับของ Hunger Game อย่างแคทนิสและลูซี่ครับ เธอทั้งคู่นะครับเป็นคนชาวเขต 12 เหมือนกันครับ แต่แตกต่างกันที่ลูซี่นะครับ เธอเป็นพวกคัฟวีที่เล่ร่อนนะครับและหลบซ่อนพวกทหารมานานครับ ก่อนที่จะมีการแบ่งแยกดินแดนเสียอีกครับ เธอเลยไม่ได้เรียกตัวเองนะครับว่าเป็นคนชาวเขต 12 นั่นเองครับ แต่แคทนิสนะครับเป็นเด็กสาวในครอบครัวที่เติบโตมากับเขต 12 อันแล้งแค้นและยากจนครับโดยทั้งคู่นะครับมีฉายาและตำนานด้วยกันทั้งคู่ครับ ซึ่งลูซี่เกรย์ แบรดนะครับเธอมีฉายาคือหญิงสาวนะครับผู้มากับเสียงเพลง ส่วนแคทนิส เอเวอร์ดีนเธอมีฉายาว่าสาวผู้มากับไฟครับ และเธอทั้งคู่นะครับคือผู้ชนะครับ ซึ่งลูซี่นะครับคือผู้ชนะคนแรกของเขต 12 ซึ่งทำให้เกิดการจัดเกมล่าชีวิตถี่มากขึ้นครับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา แต่แคทนิสนะครับคือผู้ชนะคนสุดท้ายพอหลังจากนั้นนะครับบ้านเมืองก็เกิดการปฏิวัติยกเลิกเกมล่าชีวิตไปตลอดกาลครับเธอทั้งคู่นะครับเป็นตัวแทนของความหวังของคนหมู่มากครับ โดยลูซี่นะครับถูกคาดหวังให้ชนะเกมล่าเกมครับเพื่อ mentor ชาวแคปิตอลและจุดประกายความหวังด้วยเสียงเพลง และแคทนิสนะครับถูกคาดหวังให้เป็นผู้นำราษฎรและจุดประกายความหวังด้วยการต่อสู้ครับ และเธอทั้งสองนะครับคือขวัญใจสื่อมวลชน ทั้งลูซี่และแคทนิสครับต่างก็ได้รับความนิยมชมชอบจากเหล่าผู้ดูในแคปิตอลทั้ง 12 เขตผ่านการถูกโปรโมทขึ้นทีวีนะครับต่างกันที่แคทนิสนะครับถูกบังคับให้ฝืนยิ้มต่อหน้าสื่อเธอนะครับเกลียดการเป็นจุดเด่นที่สุดเลยครับ แต่ลูซี่นะครับใช้สื่อเป็นเครื่องมือ เธอนะครับรักผู้ชมและรู้วิธีการเล่นกับกระแสปั่นประสาทคนครับ
ลาโลภดูทุกเรื่อง